สมมุติเบ็ญจลักษณ์พรรคประชาชาติผมขอหารือปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากการลงพื้นที่ในเรื่องของถนนหนทางก็ขอให้มีการก่อสร้างถนนและยกระดับชั้นทางทางหลวงชนบท ทั้งหมดสี่สายด้วยกันหนึ่งก็คือปนสี่ศูนย์สามเก้าแยกทลสี่ศูนย์เก้าสองหมู่ที่สองบ้านเลแวะ ทุ่งยางแดงสองปนสามศูนย์ห้าสี่แยกทลสี่หนึ่งศูนย์บ้านเลแวะ ทุ่งยางแดง สามปนสามศูนย์หนึ่งหนึ่ง แยกทลสี่ศูนย์เก้าบ้านปรีดีอำเภอยะรังถึงอำเภอแม่ลานสายที่สี่ปนสามศูนย์หนึ่งสี่แยกทลสี่ศูนย์เก้าบ้านม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานเรื่องที่ห้าขอให้มีการปรับปรุง ดาดคอนกรีตโครงการส่งน้ำบำรุงรักษา ปัตตานีตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีและเรื่องที่สำคัญที่ต้องพูดก็คือเรื่องด่านตรวจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากที่มีการประกาศพรก ฉุกเฉินในพื้นที่สามจังหวัดซึ่งในบางจุดไม่มีไฟส่องสว่างเพียงพอไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าตรวจเป็นด่านลอยบ้าง จุดอยู่หน้าสถานศึกษาที่เป็นโรงเรียนจนทำให้ชาวบ้านขับรถไปมาไม่สะดวกทำให้เกิดอุบัติเหตุ ถึงแก่ชีวิตในหลายๆครั้งแต่ไร้ความรับผิดชอบผมจะยกตัวอย่างก็คือกรณีเหตุเกิดที่สุไหปาดี มีสาวตั้งครรภ์ขับมอเตอร์ไซค์เบี่ยงด่านตรวจจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต ข้อเสนอก็คือเป็นไปได้หรือไม่ด่านตรวจที่ไม่มีความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นด่านไม้ด่านปูนหรือด่านเหล็กที่ไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าตรวจเอาออกจากท้องถนนเพื่อให้ชาวบ้านสัญจรไปมาได้สะดวกมากขึ้น หรือจะยกเลิกไปเลย ไม่จำเป็นจะต้องมีก็ยิ่งดี หากท่าน ผู้เกี่ยวข้อง ทำได้ก็จะได้ใจชาวบ้านเพราะด่านตรวจในความรู้สึกของชาวบ้านตอนนี้เปรียบเสมือน ขยะ บนถนน ก็ขอ นำปัญหาเหล่านี้ผ่านท่านประธาน ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอขอบคุณมากครับ
ครับ ครับต่อไปขอเชิญคุณสมมุติเบ็ญจลักษณ์ครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ สมมุติเบ็ญจลักษณ์ พรรคประชาชาติ ผมขอ หารือปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากการลงพื้นที่ และรวบรวมปัญหา ในเรื่องของถนนหนทาง ก็ขอให้มีการก่อสร้างถนนและยกระดับชั้นทางทางหลวงชนบททั้งหมดสี่สายด้วยกัน หนึ่งก็คือปนสี่ศูนย์สามเก้าแยกทลสี่ศูนย์เก้าสองหมู่ที่สองบ้านเลแวะ ทุ่งยางแดง สองปนสามศูนย์ห้าสี่แยกทลสี่หนึ่งศูนย์บ้านเลแวะ ทุ่งยางแดง สามปนสามศูนย์หนึ่งหนึ่ง แยกทลสี่ศูนย์เก้าบ้านปรีดีอำเภอยะรังถึงอำเภอแม่ลาน สายที่สี่ปนสามศูนย์หนึ่งสี่แยกทลสี่ศูนย์เก้าบ้านม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลาน เรื่องที่ห้า ขอให้มีการปรับปรุง ดาดคอนกรีต คลองส่งน้ำโครงการส่งน้ำบำรุงรักษา ปัตตานีตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี และเรื่องที่สำคัญ ที่ต้องพูด ก็คือเรื่องด่านตรวจในพื้นที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หลังจากที่มีการประกาศพรก ฉุกเฉินในพื้นที่สามจังหวัด ซึ่งในบางจุดไม่มีไฟส่องสว่างเพียงพอไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าตรวจเป็นด่านลอยบ้าง จุดอยู่หน้าสถานศึกษาที่เป็นโรงเรียนจนทำให้ชาวบ้านขับรถไปมาไม่สะดวกทำให้เกิดอุบัติเหตุ ถึงแก่ชีวิตในหลายๆครั้ง แต่ไร้ความรับผิดชอบ ผมจะยกตัวอย่างก็คือกรณีเหตุเกิดที่สุไหปาดี มีสาวตั้งครรภ์ขับมอเตอร์ไซค์เบี่ยงด่านตรวจจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต ข้อเสนอก็คือเป็นไปได้หรือไม่ ด่านตรวจที่ไม่มีความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นด่านไม้ด่านปูนหรือด่านเหล็กที่ไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าตรวจเอาออกจากท้องถนนเพื่อให้ชาวบ้านสัญจรไปมาได้สะดวกมากขึ้น หรือจะยกเลิกไปเลย ไม่จำเป็นจะต้องมีก็ยิ่งดี หากท่าน ผู้เกี่ยวข้อง ทำได้ก็จะได้ใจชาวบ้านเพราะด่านตรวจในความรู้สึกของชาวบ้านตอนนี้เปรียบเสมือน ขยะ บนถนน ก็ขอ นำปัญหาเหล่านี้ผ่านท่านประธาน ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอขอบคุณมากครับ
ครับ